เมืองนี้จะไม่เจอปัญหา over tourism แน่นอน เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดกว้างสำหรับการท่องเที่ยวมากมายขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ ที่ประเทศนี้เนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยอะไรให้คนภายนอกทราบมากนัก จะเปิดเผยก็ต่อเมื่อเขาอยากให้เห็นเท่านั้น แม้แต่การเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไป ก็จะท่องเที่ยวได้เฉพาะจุดที่เขาพาไปดูเท่านั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจุดที่พาไปดูนั้นเนี่ยมันเป็นความเป็นจริง หรือมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมา เพื่อทำให้คนต่างถิ่นได้รับรู้ว่าที่เกาหลีเหนือเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เกาหลีเหนือกำลังเปิดตัวโครงการรีสอร์ทชายทะเลสุดหรูแห่งหนึ่งค่ะ โดย คิมจองอึนนะคะ ก็นำภรรยาแล้วก็พาลูกสาวเนี่ยไปเปิดตัวโครงการรีสอร์ทชายทะเลสุดหรูใกล้กับวอนชานค่ะ รีสอร์ทนี้ชื่อว่าคาวมาบีชรีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่ริมชายฝั่งตะวันออกของประเทศค่ะ มีการเผยแพร่ภาพจากสำนักข่าว KCNA แสดงให้เห็นคิมจองอึนพร้อมกับภรรยาก็คือสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งรีซอนจู แล้วก็ลูกสาวคิมจูแอร่วมพิธีตัดริบบิ้นเปิดโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบระยะเวลาหลายเดือนนะคะ ที่สื่อเกาหลีเหนือ เผยแพร่ภาพของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างรีซอนจู อีกทั้งยังตอกย้ำภาพความเป็นครอบครัวของคิมจองอึนต่อสาธารณชนด้วย รีสอร์ทคามานั้นตั้งอยู่ใกล้กับเมืองท่าชายฝั่งตะวันออกวอนซานค่ะ ในอดีตเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองด้านเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะการเชื่อมต่อทางเรือกับญี่ปุ่น ทั้งการขนส่งผู้โดยสาร รถมือสองหรือว่าจักรยาน แต่บริการนี้ยุติลงตั้งแต่เมื่อปี 2006 หลังจากญี่ปุ่นระงับการเดินเรือ เพราะว่าเกาหลีเหนือทำการทดสอบนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกค่ะ โครงการรีสอร์ทชายทะเลแห่งนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะคะ ก่อนที่โควิดจะระบาด และถือเป็นหนึ่งในความพยายามของรัฐบาลเกาหลีเหนือ ในการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ โดยจะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเหนือเข้าใช้บริการรีสอร์ทแห่งใหม่นี้ได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป แต่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จะยังไม่มีการอนุญาตให้เข้าไปท่องเที่ยวอย่างสถานที่แห่งนี้ค่ะ